สวัสดีครับผมชื่อพันธพงศ์สังคมครับมีชื่อเล่นว่าอ,อมสินเป็นนักศึกษาชั้นปีที่4รุ่นดงตาล E73 ภาควิชาวิศวกรรมไฟฟ้าคณะวิศวกรรมศาสตร,ร,ร์มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ครับในขณะนี้ได้เป็นนักศึกษาฝึกงานของฮิตาชิเอ b วบีพา r เวอรครับและได้เป็นสมาชิกของ i e e e p e s t ร์อีเพดอีกด้วยหัวข้อที่สนใจและทำการศึกษาในช่วงของการฝึกงานคือ Substation และ e l e c t r i f i c a t i o n and Digital s u b s t a t i o n with ย์แครับโดยเป็นการศึกษาในเรื่องของตัวเครื่องมือกระบวนการทำงาน และโครงสร้างต่างๆของตัวดิจิตอลสับเตชันครับขอบคุณครับ Hello my name is พานุพงศ์สันคม my nickname is ออมสิน I'm the fourth year student ดงตาล e n e 7 3 Department of Electrical Engineering and the Faculty of Engineering at เ a ษตรศาสต University currently I'm a t h r student at Hitachi ABB Power Grid and membership of I EE e e E past student too I'm interested in tools working process and structure of substation and electrification and digital substation with s a m 6 0 0 thank you สวัสดีครับผมนายตีพิมุกสกุลดีกำลังศึกษายอยู่ชั้นปีที่4คณะวิศวกรรมศาสตร์สาขาวิศวกรรมไฟฟ้ามหาวิทยาลัยกเกษตรศาสตร์วิศวะดงตาล e 7 3และยังเป็นสมาชิกของ i triple e p e s student member อีกด้วยครับ ผมได้รับโอกาสมาฝึกงานที่ Hitachi ABB Power Grid ในตำแหน่ง Sales Engineer โดยความดูแลของดรประดิษฐ์พงสุสลิตาวรนกุลครับผมมีความสนใจที่จะศึกษาในด้าน Scada and Control System Substation Automation แล้วก็ Protection and Control ครับ Hello my name is ตรีพิมุกษกุลดี I'm a fourth year student studying in major of Electrical Engineering Faculty of Engineering Kasetsart University ดงตาล Engineering E 7 3 and also a member of I EE E P E S Student I am currently an apprentice at Hitachi A B B Power Grid in function of Sales Engineer in the care of Dr. ประดิษ n ์พง k ุขศิริถาวรกุล I am interest e d in SCADA and control system, substation automation, protection and control. Thank you สวัสดีครับผมนายภาสวิทต์ก่อนแดงนักศึกษาชั้นปีที่4คณะวิศวกรรมศาสตร์ภาคุิชาวิศวกรรมไฟฟ้าจากมาหาวิทยาลัยกเกษตรศาสตร์วิทยาเขตบางเขนปัจจุบันเป็นนักศึกษาฝึกงานที่บริษัทบิตชิ ABB Power Grid ในตำแหน่งงานเซลล์เอนจิเนียร์ ภายใต้การดูแลของดประดิษฐ์พง n ์สุขสิริถาวรกุลและยังเป็นสมาชิก IEPES Student มีความสนใจที่จะศึกษาในเรื่อง Smart g l i t c และ Virtual Power Plant ครับ Hello, my name is Khaswit Glamdang. I am a fourth year student studying in the faculty of engineering In the electrical engineering department from the FESA University and also an ITEPES e student. Currently, I'm doing my internship at Hitachi ABB Power Grid Thailand Limited. In the care of Dr. p r ประดิษฐ์ s ง k s i l i t h a w ว n k u n I am interested in smart grid and virtual power plants. ววสวัสดีครับผมนายคารวินอัศวพุศกุณครับเป็นนักศึกษาจเฉพาวิชาอุตหกรรมสรสาขาอุตหกรรมไฟฟ้า เียนจูชัพีที่สี่จากหัวไยเกษตรศาสตรพิยาเขตบางเขนนะครับเป็นนักศึกษาที่จะมาทําการฝึกงานกับบริษัทอีตาชิ ABB เ o w e r กี่จำกัดน,นะครับทั้งยังเป็นสมาชิกของไอทีพีดีพีเอ e ครับโดยจะมาฝึกในตําแหน่งทางด้านเซลล์จีนาร์ดิ้งในความดูแลของดรประดิษพงสุขศริทาวันคุณครับต้องการที่จะศึกษาเกี่ยวกับทางด้าน t r p r i s e software and the digital the energy transformation ครับ Hello, my name is Karwin Aswab School. I am studying in Electrical Engineering in Kasetsart University at Bangkok. I am a current student of today with Hidashi ABB Power Limited in position Cell Engineering in the care of Dr. Pridpong Suk so Wankun. and I am also a membership in IEEE EPS. I am interested in. Enterprise Software and the in Energy and Transformation Thank you for watching Digital for you สวัสดีครับผมชื่อนายนันตภูมิทรัพย์สมานวงเป็นนักศึกษาชั้นปีที่4คณะวิศวกรรมศาสตร์สาขาวิศวกรรมไฟฟ้ามหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ตรงตาล e 7 3และยังเป็นสมาชิก IEEE PES อีกด้วยครับปัจจุบันนี้เป็นนักศึกษาฝึกงานตำแหน่งงานเซ l ล์เอนจิ e นียริ ในการควบคุมดูแลของดรอร์ปริพงศุขสิริถาวรกุลผมมีความสนใจในด้านกิจเอกโซลูช e ันไมโครกิจแอนแบตเตอรี่เอเนอร์จีสโตรเลจซิสเต็ม BESS แอน E-Mate ผมหวังว่าจะได้เรียนรู้สิ่งต่างๆเกี่ยวกับสิ่งที่ฮิตาชิ ABB p o w e r g r t d l i m i t ก d กำลังทำอยู่เพื่อเพิ่มพูนความรู้ประสบการณ์และนำไปใช้ในอนาคตต่อไปครับ Hello my name is นัทภูมิทรัพย์สมานวง I am fourth year student in Faculty of Engineering in the Electrical Engineer Department from เกษตรศาสตร์ University and also I am IEEE PES Membership Student c u l r e r y I am doing my internship at Hitachi a b b Power Grid Thailand Limited in the care of Dr. p a d i p ษ o n g s u k s i r i t h a w o ว n k ค n I am mainly interested in grid edge solution microgrid and battery energy storage system BESS email. I hope to learn everything that ABB is doing it. Also, I will increase my knowledge, experience and apply it in the future. Thank you.